สวัสดีดอ,อ่าวันนี้จะมาสอนวิธีตั้งรหัสความปลอดภัยใหม่เนาะอ่าตั้งใหม่หรือว่าอ่าแก้ไขแล้วมาตั้งใหม่เนาะแล้วก็เดินเข้าไปที่ข้อมูลผู้ใช้เลยเด้อเข้าไปที่ข้อมูลผู้ใช้จ้าเข้าไปเนาะจ้ำเข้าไปแล้วมันจะมีบอกว่ารหัสความปลอดภัยเนาะให้เข้ามาที่รหัสความปลอดภัยเข้ามาแล้วเขาก็จ้าเข้าไปบนนี้อ่าหลังจาก รีเซ็ตรหัสผ่านหรือว่าเขากาลังตั้งรหัสผ่านใหม่เนาะมันจะมีหน้ารักแบบนี้แต่อ่ามีหน้ารักแบบนี้เนาะนี้และห้องที่หนึ่งนี่เมนส่ให้ใส่รหัสผ่านเข่าแอปเนาะยกตัวอย่างเข่าแอปมีเพย์พาสของเขาวนะ่าอย่าลืมว่าให้ใส่รหัสผ่านเข่าแอปเดอ้อ เจ้าเนาะห้องที่หนึ่งมนใส่รหัสผ่านเข้าแอปห้องที่สองห้องที่สองเนี่มนให้ใส่รหัสความปลอดภัยใหม่เลยเนาะพกตัวเลขใส่จังดก็ได้เนาะหยกตัวอย่างว่าเขาใส่สมุิว่าอันนี้เป็นรหัสผ่านของใอยเนาะแลวตัวนี้เขาก็มาตั้งใหม่เลยที่ใส่จังด่กตัวสมุดว่าห้องที่หนึ่งกับห้องที่สองเออห้องที่หนึ่งมนเขาใส่รหัส์ผ่านห้องที่สองมนเขาตั้งรหัสผ่านใหม่ตั้งรหัสความปลอดภัยใหม่เนาะและมาห้องที่สามก็มนให้ใส่คือห้องที่สองเด้อ โอเคหลังจากนั้นเขาก็กดบันทึกเลยเนาะกรณีที่เขาตั้งสำเร็จแล้วกดบันทึกเลยกดบันทึกแสดงว่าสำเร็จอ่าสมมติมาเนาะกดตกลงเลยอ่าสำเร็จแล้วเนาะมีเขาตั้งสำเร็จแล้วตกลงอ่าแสดงว่าการตั้งข้อมูลหรือการตั้งหรหัสความปลอดภ,ภัยของวกเคานั้นสำ um เร็จแล้วเนาะเขาออกมาที่น่ารักเลย สามารถโอนเงินไปได้เลยเจ้าตอนนี้มันสามารถโอนเงินไปได้แล้วเนาะ,ะเจ้าคลิปนี้กวังว่าจะมีผลประโยชน์แก่ทุกท่านเนาะถ้าผ่าได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเดอ้อแล้วอย่าลืมกดแชร์ให้ลูกทีมเบิ่งน้าเนาะเพื่อให้กระเจ้าห่้งวิธีแก้ไขเวลาตั้งรหัสความปลอดภัยเนาะแต่ว่านี่การแก้ไขรหัสความปลอดภัยกรณีที่ลืมรหัสความปลอดภัยเนาะเมย์แฮตตี้ต่อหาพนักงานบริษัทโดยตรงเลยเดอ้อเพราะว่าคนจะได้ไดรีเซ็ตรหัสความปลอดภัยให้แล้ว จะเสียค่าทมเนียมห0 0่งพันกรีบในการรีเซ็ต,ตแต่ละข้างเนาะอย่าลืมบัตรหัสความปลอดภัยเป็นรหัสลับห้ามให้ผูเด็ดขาดเนาะและต้องรักษาไว้ให้ดีจือบ่หมดจดไว้ดีกว่าเดอ้อสำหรับคลิปนี้เก่าหมดเียนเท่านี้เนาะขอขอบใจบ๊ายบาย